เป็น คนสำคัญในเรื่องธี่หยด3คนหนึ่งเลยครับก็วางไว้ว่า จะมีคิวถ่ายเดือน เมษาครับ
ค่ะ
แล้วก็
บทของแม่ในเรื่องอะค่ะแม่เล่นเป็นอะไรคะคุณแป๊บ
เป็นเรียกว่า แม่เฒ่าเมามาเป็นแม่เฒ่าคนหนึ่งผมอาจจะยังบอก character หรืออะไรไม่ได้ด้วยนะครับ
ค่ะเอาที่ spoil เอาที่พูดได้ก็ได้ เอาที่บอกได้
ก็ ทีมงานและพวกผมประชุมกันแล้วก็ทุกคนก็ลงความเห็นกันนะครับว่าแบบคุณแม่คือน่าจะเหมาะสมแบบที่สุดแล้วต
จริงๆโปรเจกต์ได้เริ่มถ่ายทำไปบ้างหรือยังคะหรือว่ายังไม่ได้
อนนี้เริ่มเป็น3คิวแล้วครับ
คุณแม่ได้มีโอกาสไปถ่ายบ้าง
ยังครับ
ยังค่ะ
ก็คือคิวแรกของคุณแม่คือต้นเดือนเมษาใช่ไหมคะคุณแป๊บ
ใช่ครับใช่
อย่างนี้เรามีการเตรียมการที่จะต้อง
การเปลี่ยนแปลงสำหรับการแสดงที่เกิด
แก้ไขยังไง
ก็ต้องหา
ขึ้น
คนอื่นมา แทน character นี้นะครับ
ขออนุญาตถามถึงความรู้สึกค่ะพอแบบ
ซึ่งเราก็
ผมก็
ได้ยินข่าวหลายๆคนก็คือช็อกมากค่ะคุณแป๊บ
ครับก็ช็อกก็ตกใจอะครับก็พวกเราก็ทุกคนก็เพราะว่า เรามีการ fitting กัน แล้วก็คุณแม่ก็น่ารักมากๆคือแบบ เฮฮากันเป็นเหมือนเพิ่งเจอผมเองเพิ่งได้มีโอกาสได้เจอคุณแม่นะครับได้ ก็ปรากฏว่าก็รู้จักกับคุณแม่ผมเองด้วยซึ่งผมก็มารู้แบบวันที่ fitting อะนะครับแล้วก็ แกท่านก็น่ารักมากๆกับพวกเราก็แบบให้ความสนิทสนมกันเป็นเหมือน เป็นครอบครัวกันแล้วแล้วแบบเราก็มีโอกาสไปวันที่มีอะไรมีเราบวงสรวง ท่านก็ให้เกียรติไปด้วยก็ได้ ก็ท่านก็อุตส่าห์ไปนะครับแล้วเราก็มีงานแถลงข่าวที่เปิดตัว ธี่หยด3
ค่ะ
ก็ท่านก็ไปกันแล้วก็พวกเราก็สนุกกันมากเพราะว่าวันนั้นก็เหมือนกับเป็นครอบครัวกันแล้วสนิทกันง่ายมากๆทุกคนก็ ท่านน่ารักมากๆครับ
บรรยากาศตอน fitting อะค่ะนานหรือยังคะคุณแป๊บ
ไม่นานเนาะ
ก็ใกล้ ๆ นั้นแหละค่ะ
ใกล้ๆนั้นแหละครับใกล้ๆ
หลัก
ค่ะ
ไม่นาน
เดือน
ใกล้ ๆ กัน ใกล้ ๆก่อนที่จะ
ไม่นาน
ตอนนั้นสุขภาพคุณแม่เป็นไงบ้างคะพี่เป๊ก
บวงสรวงอะค่ะ อุ๊ย แม่แบบ
โอ้โฮแข็งแรงครับ
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงเลยครับ
ตอนที่เรากินเลี้ยงกันเนาะ สนุกมาก
แข็งแรงสนุกมากแข็งแรง
ค่ะแม่ยังแบบ "ไป ๆ เฟซ ไป ไปกับแม่"
ครับ
ยังขอเบอร์กันอยู่ค่ะ เบอร์แม่ยังอยู่ในโทรศัพท์เลย
ใช่ใช่ครับก็ผมก็
<chuckles>
<chuckles> แลก
ยังแลกเบอร์กัน
เบอร์กันจะแบบจะนัดกันไปทานข้าวอะไรกันไปนั่นกันต่อเองครับแล้วก็
<chuckles> ยังนัดกัน
แสดงว่าวันนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้มีอาการว่าเจ็บป่วยอะไรเลยใช่
ไม่มี
ไม่ค่ะ
ไหมคะ
ไม่มีแข็งแรงมากครับอย่าง สนุกสนาน
ค่ะ
น่ารักเฮฮามากครับ
เป็นกันเองเพิ่งเจอกันก็ยังแบบ
ใช่
อย่างพี่เฟสล่ะคะ
ยังยิ้มเลย
เสียดายไหมคะ
เป็นไงบ้าง
ก็คือยังแบบ คือในเรื่องธี่หยด 3 อาจจะไม่ได้เข้าฉากด้วยกันน่ะค่ะ แต่ว่าแม่ก็บอกว่า "ไม่ ทำไมไม่ได้เข้า ไปเจอกันนะ" อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังคุยกันอยู่ว่า "ได้แม่ แล้วมาเจอกันอีกเมื่อไหร่ ก็
ตอนที่เราขอเบอร์คุณแม่ค่ะอันนี้เรากะเอาไว้โทร
แม่เป็นแม่เราก็ไม่ได้แม่เป็นคนแบบขอกันเลยแบบ
อ๋อแม่เป็นคนมาขอเบอร์
แม่ใช่ค่ะแม่ขอเบอร์พี่เบสว่าใช่อะขอเบอร์มาก่อนเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบแม่ยังโทร
พี่เกดว่าเอาไว้คุยกัน
เบอร์แม่ยังอยู่เลย ก็ต่างคนต่างโทรกันอยู่เลยค่ะว่าเออเดี๋ยวหนูโทรเข้าไปแล้วแม่ลองโทรมานะเดี๋ยวจะเมมเบอร์ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริง
เพราะว่าอาจจะไม่ได้เจอกันแบบในบทแต่ว่าก็เดี๋ยวเราก็บอกว่าเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเรายังบอกอยู่
เจอกันนอกรอบแทนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวอาจจะไปหาที่โลนะแม่อะไรอย่างเงี้ยบอกเออไปนะแกยังว่าอยู่ไปนะมาเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆก่อนอันนี้ตัวพี่เฟสเองเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับแม่สีดาไหม
ยังเลยค่ะไม่เคยใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือน่าเพิ่งเกิดมีโอกาสนี้จะเป็นครั้งแรกด้วย
แสดงว่าความเสียดายมันก็ยิ่งแบบ
ก็ตกใจ
ทวีคูณ
ทวีคูณเลย
ค่ะช็อกทุกคนก็ช็อกหมดค่ะ
ชอบ
เดนิสเองล่ะคะมีโอกาสได้เจอ
อย่างเดนิสล่ะลูก มีโอกาสเจอแม่สีดาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีโอกาสได้เจอกันพร้อมทุกคนอย่างที่พี่แป๊บบอกเลยค่ะที่มีการบวงสรวงกันไปใช่ค่ะแล้วก็จริงๆก็ชื่นชมผลงานของแม่มาตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นนักแสดงที่น่าชื่นชมมากๆ
แล้ววันนั้นมีโอกาสได้คุยอะไรกับคุณแม่บ้างไหมคะวันที่เจอกัน
จริงๆ พวกเราน้องๆยังคุยกันอยู่เลยว่าคุณแม่อายุเยอะมากแล้วแต่ว่าดูแข็งแรงมากจริงๆแล้วดูวัยรุ่นแบบมากๆค่ะ
ใช่
แสดงว่าคุณแม่เป็นคนสดใสร่าเริง
เป็นคนสดใส
อืม
ตอนที่เจอกันตอน
มาก
อารมณ์ดี
fitting พอ วันที่ทราบข่าวอะค่ะ
ตัวเอง
ตกใจค่ะช็อกมากๆเพราะว่า กำลังดีใจว่าแบบมีโอกาสได้ร่วมงานกัน ใช่มีซีนที่ต้องเข้าด้วยกันแล้วแบบว่าดุเดือดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอรู้ข่าวก็เสียใจค่ะใช่แล้วก็ มาร่วมงานกันวันนี้
อ๋อแสดงว่าบทคุณแม่กับเดนิสนี่คือในเรื่องนี่คือต้องเจอต้องอะไรกันตลอดใช่ไหมคะ
จริงๆบทคุณแม่นี่เป็นบทที่สำคัญมากๆในเรื่องของเราด้วยก็เข้ากับพวกเราทุกคนเลยค่ะ
อืมใช่ ต้องเข้ากับเด็กๆหมดเลยอะค่ะ
อืมคุณเป๊ปขาคือคุณแป๊บค่ะคือเราพอคุณแม่ไม่อยู่แล้วอะเนาะทีเนี้ยพอ ธี่หยด3อะค่ะต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องต่อให้คุณแม่ไม่ได้แสดงแล้วทุกคนก็คงจะนึกถึงถ้าเอ่ยถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะพูดอะไรถึงตรงนี้ไหมคะ
ก็ ผมเสียดายนะครับเพราะผมก็ได้ดูผลงานของท่าน แล้วก็ชื่นชมแล้วก็คิดว่าโอ้โฮ เป็นโอกาสที่ดีของธี่หยดที่ได้มีโอกาสได้นักแสดงขนาดระดับท่านมาเล่นน่าจะเป็นความแบบ ทำให้ธี่หยด
อืม
มันมีอะไรน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เสียดายแล้วก็ ช็อกครับผมก็ เสียดายบุคลากรที่สำคัญในวงการคนหนึ่ง
โอเคเนาะทุกคนโอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
มากๆ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ